คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวดีกันบ้างดีกว่าค่ะข่าวดีอย่างต่อเนื่องนอกเหนือจากการที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบยังมีเรื่องของบัตรทองค่ะตอนนี้บัตรทองสำหรับพวกที่เป็น LGBTQIA+ เนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ผ่าตัดแปลงเพศได้แล้วนะคะแต่ทั้งหมดต้องอยู่ในเงื่อนไขและดุลพินิจของแพทย์ค่ะ นายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เปิดเผยถึงกรณีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ผ่าตัดแปลงเพศในกลุ่ม LGBTQIA+ ค่ะบอกว่าการผ่าตัดแปลงเพศนั้นอยู่ในสิทธิประโยชน์ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้มีข้อยกเว้นเอาไว้โดยปี 2565 มีการออกประกาศของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องประเภทและขอบเขตของบริการสาธารณสุขพุทธศักราช 2565 ซึ่งระบุไว้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าการกระทำใดๆเพื่อความสวยงามโดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ไม่ครอบคลุมหรือเบิกไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าทุกเคสนะใครอยากจะผ่าตัดแปลงเพศยังไงเบิกได้หมดไม่ใช่นะต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่านั้นนะครับซึ่งที่ผ่านมามีโรงพยาบาลก็จะมีการเบิกในเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศกรณีเพศกำกวมแต่กำเนิดอันเนี้ยมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละปีจะมีประมาณสัก100 กว่ารายนะครับแล้วก็ไม่ได้เคยเบิกกรณีผ่าตัดกลุ่ม LGBTQIA+ ไม่มีเข้ามานะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งคุณผู้ชมครับเมื่อปี 2565 ทางโรงพยาบาลจุฬาเบิกเข้ามาเคส LGBTQIA+ เนี่ย1รายครับก็เลยเป็นข่าวว่าอ๋อแล้วตอนนี้กลุ่มนี้สามารถเบิกได้แต่ยังไงก็ตามนะครับสำหรับข้อบ่งชี้ที่บอกว่าต้องมีการตรวจกับแพทย์หรือจิตแพทย์ว่าบุคคลนั้นมีความจำเป็นต้องข้ามเพศ
อ๋อ ค่ะ
เดิมในอดีตก็มองว่าเป็นความผิดปกติเลยต้องข้ามเพศแต่ปัจจุบันครับเขามีความเข้าใจกันใหม่เขาบอกว่าทางฝั่งผู้เรียกร้องมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องความผิดปกติแต่เป็นลักษณะเพศสภาพที่ไม่ตรงกับจิตใจและก็ร่างกายที่เธออยากจะเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ พยายามพูดกันอยู่เสมอนะคะว่าเพศสภาพกับเพศกำเนิดตรงกันหรือเปล่านะคะดังนั้นหากแพทย์มองว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยววันหนึ่งมันจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตได้เป็นปัญหาเรื่องของความเป็นอยู่ก็พิจารณาทำได้ดังนั้นขึ้นอยู่กับแพทย์มองว่านี่เป็นข้อบ่งชี้ทางการแพทย์หรือเปล่าหากต้องทำก็ทำได้ค่ะซึ่งเรามีระบบให้รองรับการเบิกอยู่แล้วตามระบบค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้